แจ้งเตือนการกลับมาอีกครั้งของ ALYSDAX เวอร์ชัน2 ไม่มีอยู่จริงนะครับ อย่าได้หลงกลใส่เงินลงทุนเข้าไปอย่างเด็ดขาด มาฟังรายละเอียดด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2020 ครับ ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ HYIP ที่ชื่อ ALYSDAX นะครับ ซึ่งได้ scam ไปแล้วนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าโปรเจกต์ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าเขาจะกลับมา เพราะว่าโปรเจกต์ HYIP เวลาจบเกมนะครับ ก็มักจะจบจริงๆนะครับ จะไม่มีการกลับมาเป็นครั้งที่ 2 แน่นอนนะครับ และในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินข่าวลือนะครับจาก Telegram Channel ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับว่าโปรเจกต์ ALYSDAX เนี่ยกำลังจะกลับมานะครับ เนื่องจากมีการ migrate นะครับ คือย้ายโดเมนไปสู่โดเมนใหม่ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดน DDoS โจมตีอะไรพวกนี้เป็นข้ออ้างต่างๆ นานานะครับ แล้วก็มีโดเมนใหม่เกิดขึ้นนะครับ หน้าตาเหมือนเปี๊ยบนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาสมัครแล้วก็ล็อกอินไปฝากเงินเข้าไปลงทุนนะครับ ตรงนี้อย่าได้หลงกลนะครับ เพราะนี่คืออุบายของพวก scammer นะครับที่เขาพยายามจะหลอกลวงเงินจากความคาดหวังของพวกเรานะครับ บางคนส่งเงินเข้าไปลงทุนแล้วนะครับ แล้วยังถอนเงินออกมาไม่ครบ ก็ขาดทุนอยู่นะครับ scammer พวกนี้เขาก็มาฉวยโอกาสในจังหวะเวลาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเคสนี้ให้ฟังนะครับ หน้าเว็บไซต์ที่ผมเปิดอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นโดเมนปลอมนะครับที่ใช้ชื่อว่า alysdax.live นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้พิมพ์คำว่า ALYSDAX เนี่ยในช่องค้นหาของแอป Telegram นะครับ ให้เพื่อนจะเห็นว่าจะมีห้องแชทของ ALYSDAX เนี่ยให้เห็นนะครับอยู่หลายห้องเลยนะครับ ซึ่งบางห้องนะครับก็เพิ่งสร้างขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเท่านั้นเองนะครับเนี่ยพอเข้ามาดูนะครับก็จะเห็นว่าเป็น ALYSDAX เวอร์ชัน2นะครับซึ่งก็จะมีข้อความแอบอ้างนะครับ พวกนี้เขาจะสวมรอยนะครับทำเหมือนกับว่าเขาเป็น ALYSDAX Official นะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาได้ทำการ maintenance เว็บไซต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยโดน DDoS หรือว่าแฮกเกอร์โจมตีนะครับ ก็ทำให้เว็บไซต์มีปัญหาตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปสู่โดเมนใหม่ครับ ชื่อว่า alysdax.live นะครับ อันนี้อย่าไปหลงกลเด็ดขาดนะครับ เขาก็จะบอกให้นักลงทุนเนี่ยก็คือแนะนำดังนี้นะครับ ให้สมัครใหม่นะครับ ใช้ข้อมูลสมัครเดิมนะครับ ใช้อีเมลเดิมสมัครนะครับ พวกนี้เขาจะได้ข้อมูลเราไปด้วยนะครับ ตรงนี้อย่าไปสมัครเด็ดขาดนะครับ สมัครเสร็จไม่พอนะครับ เขายังบอกว่าให้ส่งเงินก้อนใหม่ด้วยนะครับ เข้าไปลงทุนอย่างน้อยนะครับ ก็เท่ากับ minimum deposit นะครับ เพื่อทำการ active นะครับ activate account ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ไปแจ้ง admin support นะครับ แอดมินหลังจากตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะจ่ายเงินเรานะครับ ที่เป็นยอด withdraw ที่ pending อยู่ แล้วก็ส่วนเงินใน balance อะไรต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ยอดลงทุนจะกลับมาหมดเลย ตรงเนี้ย โอ้โห หลอกลวงนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องแชทหนึ่งนะครับมาดูลีลาการแอบอ้างของเขากันนะครับเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า alysdax.com นะครับเป็นโดเมนใหม่นะครับจะเป็น Alys นะครับ ALYS แล้วก็ขีดกลางนะครับเป็น DAX แล้วก็ .com นะครับอันนี้ก็เป็นอีกโดเมนหนึ่งนะครับโอ้โหทำไมมีโดเมน ALYSDAX ปรากฏขึ้นมาหลายอันเลยนะครับแล้วก็จะแนะนำให้สมัครใหม่นะครับใช้ข้อมูลเดิมฝากเงินเข้าไปใหม่เหมือนเดิมเปียบเลยนะครับแล้วก็จะมีหน้าม้าด้วยนะครับหน้าม้าที่อ้างว่าเนี่ยได้เงินแล้วนะครับก็จะมาโพสต์ payment proof หลอกๆนะครับเนี่ยตั้ง 2,700 ดอลลาร์นะครับได้เงินมาเรียบร้อยแล้วในโดเมนใหม่ ซึ่งตรงนี้อย่าไปหลงกลเด็ดขาดนะครับเนี่ยหน้าม้าเพียบเลยนะครับ เนี่ยครับลีลาของพวกเขานะครับนี่ก็คือหน้าโฮมเพจของ Alys-dax นะครับเข้ามาเนี่ยจะมีบล็อกตรงนี้นะครับแนะนำวิธีการเรียบร้อยนะครับว่าให้ทำยังไงบ้างให้ฝากเงินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปหลงกลเด็ดขาดนะครับเพราะพวกเขาคือ scammer จอมฉกฉวยโอกาสนะครับก็จะมาหลอกลวงเงินจากความหวังของนักลงทุนนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รีบมาแจ้งเตือนนะครับเพราะไม่อยากให้เพื่อนไปเสียรู้พวกเขานะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์นิดนึงนะครับ บางคนก็สงสัยใคร่รู้นะครับว่าทำไม ALYSDAX นะครับโปรเจกต์ใหญ่รอบนี้ระยะเวลาการ run ถึงสั้นนักนะครับคือถ้าเกิดผมคิดในมุมมองของคนที่เขามา run เว็บไซต์ HYIP นะครับอันนี้เพื่อนลองดูนะครับ ผมจะให้เพื่อนดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟการเคลื่อนไหวของราคา bitcoin นะครับ ซึ่งเป็น Daily Chart นะครับ ให้เพื่อนจะเห็นราคา bitcoin ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ก็มีปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ลงมาแรงๆนะครับ ในตรงช่วงนี้ bitcoin ราคา 10,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปรับลงมาแรงๆในช่วงโควิดนะครับ ลงไปอยู่จุดต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ 3,800 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งช่วงเวลาตรงนี้เป็นช่วงที่ ALYSDAX เนี่ยเพิ่งเข้ามา run โปรเจกต์พอดีนะครับ คือในช่วงที่ Bitcoin หรือ crypto currency ในตลาดเนี่ยราคาต่ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น Bitcoin rebound กลับขึ้นมานะครับ จากแถวๆ 3,800 ดอลลาร์ ไปถึงประมาณ 10,000 กว่าดอลลาร์เลยนะครับ เป็นขาขึ้นแทบจะทางเดียวนะครับ เนี่ยนะครับที่จะเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้โปรเจกต์ HYIP ที่เป็นประเภท Fix Crypto นะครับ มักจะประสบปัญหาทำให้ run โปรเจกต์ยากนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ มีนักลงทุนส่งคริปโตไปลงทุนเยอะมากนะครับ ในช่วงที่ Bitcoin หรือ Ethereum ราคาถูกนะครับ แต่หลังจากนั้นที่ Bitcoin ราคาขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วแพลตฟอร์มเป็น Fix Crypto เนี่ยเขาจะต้องจ่ายคริปโตจำนวนเดิมนะกลับมาให้นักลงทุนนะครับ แต่คริปโตราคาสูงมากนะครับ สูงหลายเท่าเลยนะครับ นับจากตอนที่นักลงทุนลงทุนไปนะครับ ก็ทำให้ถ้าเขาสำรอง crypto currency สำรอง Ethereum กับ bitcoin ไว้ไม่มากพอนะครับ เขาจะต้องเอาเงิน fiat เนี่ยไปซื้อคริปโตในราคาแพงมาจ่ายให้เรานะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเว็บ HYIP ที่เป็น Fix Crypto มักจะมีปัญหานะครับเวลา crypto currency เป็นขาขึ้นแรงๆ มักจะจ่ายได้ลำบากและจะ run โปรเจกต์ไม่ค่อยได้กันนะครับเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมเชื่อว่าเป็นตัวเร่งครับที่ทำให้ ALYSDAX เนี่ยไปไวนะครับเพราะว่า Bitcoin แล้วก็ crypto currency เป็นขาขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับอย่าง Ethereum ก็เช่นกันนะครับในช่วงตอนที่ต่ำสุดเนี่ยประมาณ 80 ดอลลาร์เองนะครับแล้วขึ้นไปถึงประมาณ 260 ดอลลาร์ครับคือปรับตัวขึ้นมาเยอะมากนะครับคือถ้านักลงทุนส่งคริปโตไปลงทุนเยอะนะครับทางแพลตฟอร์มนี้ก็ประสบปัญหาแน่นอนในการจ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อเลยว่าเป็นตัวเร่งจริงๆนะครับที่ทำให้ ALYSDAX run ได้ไม่ยาวเท่าที่เราคาดการไว้นะครับคราวนี้ในโปรเจกต์เก่าของเขานะครับจำได้ไหมครับที่ผมเคยเล่าไว้แล้วใน HIP Talk โปรเจกต์เก่าเขาจะชื่อ Wincy นะครับ ในตอนนั้นนะครับ Wincy นะครับเขาสามารถ run ได้ตั้ง 228 วันเนี่ยนะครับโดยเขา run ตั้งแต่ช่วงประมาณพฤศจิกายนปี 2018 นะครับไปสิ้นสุดประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับปี 2019 ระยะเวลาการ run นี่ยาวมากนะครับก็ประมาณ 7 เดือนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งแตกต่างกันราวกับหนังคนละม้วนนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูราคา bitcoin ย้อนกลับไปในช่วงปี 2018 นะครับช่วงพฤศจิกายนนะครับที่ Wincy run นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ bitcoin เนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 6,000-7,000 ดอลลาร์นะครับเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนที่ bitcoin จะลงอย่างรุนแรงนะครับตรงนี้ครับลงมาเหลือประมาณ 3,000 ดอลลาร์แล้วก็แช่นิ่งอยู่ตรงนี้หลายเดือนเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มไหนที่เป็น fix คริปโตนะครับจะได้ประโยชน์มากจากการที่ bitcoin ราคาลงนะครับเนี่ยช่วงนี้ Wincy ก็ run ได้สบายครับเพราะว่านักลงทุนส่งคริปโตเข้าไปลงทุนในช่วงราคาประมาณ 6,000-7,000 เหรียญต่อ1 bitcoin นะครับแล้ว bitcoin ลงมาเหลือประมาณ 3,000 เหรียญต่อ1 bitcoin เขาจ่ายได้สบายอยู่แล้วนะครับตรงนี้เรียกว่าหวานหมูเลยนะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้ครับที่ก่อนที่ bitcoin จะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งถึง 14,000 ดอลลาร์นะครับเนี่ยตรงช่วงเนี้ย ช่วงนี้ Wincy ก็กลับมา scam ครับเพราะว่าคริปโตราคาปรับตัวสูงขึ้นมากนะครับเนี่ยที่มันจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเพราะอะไรนะครับเนี่ยก็น่าจะอธิบายเหตุผลได้ในตัวมันเองนะครับคือสถานการณ์ราคาคริปโตเนี่ยผมว่าจะมีผลต่อการ run แพลตฟอร์ม HYIP นะครับยิ่งเป็นพวก fix นะครับ fix คริปโตเนี่ย จะ run ได้ไม่ดีนะครับถ้าคริปโตเป็นช่วงขาขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น float คริปโตนะครับจะ run ไม่ดีในช่วงคริปโตขาลงอะไรตรงนี้มันมักจะเป็นแบบนั้นนะครับจากข้อมูลตรงนี้ที่เล่ามานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าการ run เว็บไซต์ HYIP นะครับมันไม่มีอะไร 100% การันตีนะครับว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยถ้าในอดีตเนี่ยเขามีผลงานที่ดี ปัจจุบันหรืออนาคตผลงานก็จะต้องดีเหมือนในอดีตนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น 100% นะครับบางครั้งก็อาจจะดีกว่าที่คาดนะครับบางครั้งก็อาจจะ perform ออกมาต่ำกว่าที่คาดก็ได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรต่างๆมากมายหลายปัจจัยนะครับที่กล่าวมาก็อย่างเช่นราคาคริปโตอย่างเงี้ยก็จะมีผลต่อการ run เว็บไซต์ HYIP นะครับหรือแม้กระทั่งทีมงานนะครับว่าเขาเป็นใครแอดมินเป็นใครประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนก็มีผลต่อการ run เว็บไซต์ HYIP นะครับ flow ในระบบก็มีผลต่อการ run เว็บไซต์ HYIP นะครับแม้กระทั่งการ reaction ของนักลงทุนในระบบต่างๆนะครับว่าใคร Reinvest บ้างใครถอนเงินเร็วกว่ากันช้ากว่ากัน ก็มีผลต่อการ run เว็บไซต์ HYIP นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ใช่ว่าแอดมินเองจะควบคุมได้นะครับ ตัวเราเองก็ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ มันทุกอย่างมีผลกระทบถึงกันหมดเลยนะครับ ผมก็เลยจะเล่าให้ฟังนะครับเผื่อเพื่อนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมทีมงานนี้นะครับเขาเคยมีผลงานที่ดีมาก่อน แต่ปัจจุบันผลงานไม่ดีเท่าในอดีตนะครับก็มันมีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาเกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้ 100%เข้ามาเล่นนะครับ และต้องสามารถยอมรับขาดทุนได้ด้วยนะครับ ก็คือ invest what you can afford to lose นะครับ ก็เป็นกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดมาโดยตลอดเลยสำหรับการลงทุนสาย HYIP นะครับ และผมก็ยึดถือกฎนี้มาโดยตลอดนะครับ ว่าเงินทุกก้อนที่ผมส่งเข้าไป ผมต้องสามารถรับความเสี่ยงได้ ถ้าเขาจะปิดพรุ่งนี้นะครับ เงินตรงนั้นมันต้องไม่ทำให้ กระทบอะไรกับชีวิตเรานะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นการลงทุนใน HYIP การเล่น HYIP นะครับ ต้องบริหารความเสี่ยงนะครับไม่มีอะไร 100%นะครับตรงนี้เพื่อนๆต้อง เข้าใจตรงนี้ถึงจะสามารถลงทุนใน HYIP แล้วอยู่รอดกับมันได้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ ALYSDAX ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์กันนะครับเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูของผมด้วยนะครับผมมี Piggy Things Telegram Channel นะครับ Facebook Fanpage นะครับไปติดตามให้ครบทุกช่องทางครับจะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับเมื่อมีอะไรอัปเดตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ